อันนี้เก็บจากสวนมาแล้วก็มาเตรียม
อ่า
คัดเลือก บรรจุใส่ถุง เพื่อนำไปส่งให้ตลาดนะครับ ถุงหนึ่งกิโลซิม
ห้าโล
ถุงละห้าโล ครับสวัสดีครับน้าหมู Channel ครับวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วันนี้น้าหมูจะพามาเที่ยวสวนพลู ของ ซิมเปาะนะครับ ซึ่ง ในสวนพลู ก็จะปลูก ผสมผสานไประหว่าง มะพร้าวน้ำหอมแต่มะพร้าวน้ำหอมยังไม่ยังไม่ตกลูกนะครับ อนอกจากมีมะพร้าวน้ำหอมแล้วยังมี ไม้ประดับโกสนด้วยนะครับ
ล้างเอา
ครับ ครับ ครับดูบรรยากาศสวนพลูกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อ่า อ่าซิม มาแล้วเจ้าของสวนซิมสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีกล้องหน่อยสวัสดีกล้องหน่อยซิม อ้าวอ่ะ อันนี้พลูพันธุ์อะไรซิม
ภูภู พันเหลืองภูเหลือง
พัน พลูเหลืองเป็นพลูพันธุ์ไทยเนี่ยนะ มันมีมันมีมันมีหลายสายพันธุ์นะซิม
ใช่ ไม่ ไม่ ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่จะรู้ว่าปลูกพันธุ์ภูเหลือง
อ๋อพลูเหลืองนะซิมปลูกอยู่กี่ไร่ซิมเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้ตรงนี้ จะพูดยังไงตรงนี้มีแค่ห้าร่องเอง
อ๋อปลูกพลูห้าไร่เนาะ
ห้าร่อง
ปลูกพลูอยู่ห้าไร่นะครับ อืม ระยะปลูกเนี่ยมันห่างกันกี่เมตรอะซิม เนี่ยระหว่างต้นกันเนี่ย
เขานา เรียกกันนา
แล้วมัน
ประมาณเมตรเมตรหนึ่งนะเมตรสองเมตรได้มั้ง
สองเมตร
ศอกอ่ะ
มาแล้ว
สองเมตรสองเมตร
สองเมตร
สองเมตร
เตี๋ยวเลือดก็มาด้วยครับวันนี้เตี๋ยวเลือดสวัสดีครับดีกล้องหน่อยครับ สวัสดีผู้ชมนะ
อันนี้
<laughs> อ่าเดี๋ยวประมาณสองเมตรนะเดี๋ยวนะ ไปเดี๋ยวเดินเดินเดินไปทางนี้กันเดินไปทางนี้กัน
เรื่อยๆ เนี่ยเดินก็ผ่านทางนี้ไป
เนี่ยเดินไปในร่องเนี่ยเดินไปเรื่อยๆไป
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่พริกหอมไหมเนี่ย
หอมกินไหมกินก็
อ๋อในระหว่าง
โอ้ไม่ไหวแล้วพริกหอม
ในระหว่าง
เผ็ด
พลูก็มีพริกด้วยนะ
มีพริกพริกโกศล
พริกหอม อืมมีพริก มีโกสน
มีต้นโกศลเยอะเลย
อืม
หลายสายพันธุ์
อืม
อันนี้เพิ่งจะเก็บตรงเนี้ย
ดูวิธีดูแลรักษา ให้น้ำให้ปุ๋ยยังไงซิ
ให้ ให้น้ำมาให้ทุกวันน้ำต้องให้ทุกวัน
อ๋อน้ำต้องให้ทุกวันเลยเนาะ
อ่า
น้ำต้องให้ทุกวันปุ๋ยครับ
ชอบ ชอบน้ำ
ปุ๋ย
ปุ๋ยก็ชอบใส่ ชอบใส่กากละหุ่ง
อ๋อใช้ใช้ใช้ปุ๋ยไอ้พวก ไอ้
กากละหุ่ง
อ๋อใช้กากละหุงหมักใช่ไหม แล้วก็มาใส่เหรอ
กากละหุ่ง
อ๋อ
ถ้าถ้าเขาได้กากระหุงมันก็งาม
อ๋อแล้วปุ๋ยเม็ดไม่ต้องใส่
ใส่มั่งเหมือนกัน
อ๋อใส่บ้างใช่ไหมแล้วไอ้ปุ๋ยไอ้กากละหุงเนี่ยมันใส่ กี่เดือนใส่ครั้งอะ ซิม เดือนละครั้งเหรอเดือนละครั้ง โอ้โห งามมากเลย มีโรคว่าซิมพลูเนี่ย
ก็มีเหมือนกัน
มีไหม
มีเหมือนกันมีโรค
มันจะเป็นอะไรเป็นเป็นโรคอะไรซิม
โรคเพลี้ย
อ๋อมีเพลี้ยมันลงเนาะ
อ่าเพลี้ย
เพลี้ยมันลง ก็แล้วใช้ยาอะไรฉีดซิม
มันก็ใช้
ยาฆ่าเพลี้ย
ยาฆ่าเพลี้ย
ฉีดไป
อืมเพราะไม่ถ้าไม่ฉีดก็
ก็
เราก็เก็บไม่ได้เพลี้ยมันลงหมด
อืม แล้วกี่วันเก็บครั้งซิมครั้ง
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
อาทิตย์ละครั้งเลยเนาะแล้วเราเลือกเก็บยังไงซิมดูจะดูใบยังไง
ก็ดูใบ เก็บให้เหลือ ใบเนี่ยนี่เพิ่งจะเก็บไปก็เก็บให้เหลือหนึ่งใบ
อ๋อในใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เขาเรียกอะไร
มาทางนี้มาทางนี้ต้นที่มีใบเยอะ
กูทำอะไรกูเหลือง อะไร ขาย
อืมวิธีเก็บ
เราจะเก็บ เก็บหนึ่งสอง
คอยดูวิธีการเก็บนะครับ
ถ้าไม่คุยกับเจ้าของก็ไม่ค่อยรู้หรอก
สามอย่างนี้เก็บอย่างนี้เราก็ต้องเหลือไว้หนึ่งใบ
อ๋อเราจะเก็บใบใบ
ไปแก่
เราจะต้องเก็บ
อืมใบแก่
ใบข้างในนี่แล้วก็เหลือเหลือใบนอกไว้เลี้ยงต้นเลี้ยงกิ่งหนึ่งใบ
อ๋อ ครับ วิธีการเก็บเอาเหลือเหลือไว้หนึ่งใบต่อหนึ่งก้านออกมาแล้วนะ
อืม จ้ะ
อืมอาทิตย์เก็บละหนึ่งครั้งหนึ่งเก็บครั้งหนึ่งอาทิตย์ละครั้ง
อืม
ได้โลเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ ไม่แพง <laughs> ตอนนี้ได้ห้าสิบบาท
ไม่แพง โลละห้าสิบบาทอืมก็ถือว่า แล้วใครมารับอะซิมหรือไปส่งไปขายเองที่ตลาด
อ่าไปส่งเอง
อ๋อไปส่งเองแล้วตลาดไหนศรีเมืองหรือว่ามหาชัย
ไปเนี่ยไปไปไปมีมีคนรับมีคนมารับแต่เราไปส่ง
อ๋อมีคน
ส่งตรงข้างนอกเนี่ย
ส่งข้างนอกแต่ว่าเราใส่ถุง
อ๋อ
นี่นี่มีที่บ้านก็มีเก็บเยอะแยะเลย
ไอถุงถุง โลละห้าสิบบาท
ร่องนี้ไม่ค่อยมีโกศลนะไม่มีก็มีร่องนี้
อืมครับ
มาทางนี้มาข้างหน้าเนี่ยต้นโกศลเยอะ
อืม นู่นครับพลูพื้นที่ห้าไร่ปลูกพลูสลับกับโกศลมีมะพร้าวน้ำหอม ผสมผสานกันไปนะครับ
ตรงนี้
ครับ
ไงเราส่งพวกพม่าเขากิน
อืมเพราะว่าว่าตอนนี้ แรงงานพม่านะครับมันก็มาอยู่ในประเทศไทยสมุทรสาครเนี่ยเยอะมากเลย
แต่ทีนี้ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยพม่า ตอนนี้พม่า มันรบกันแล้ว
<laughs> พม่ารบกัน
มันก็เลยขายไม่ค่อยดี
อ๋อ
อืม
เออใช่ครับกลับประเทศกันไปมั่ง
แล้วติดโรคโค มีโควิดด้วย
ยุคยุคโควิดด้วย
นี่เฮียดูต้นนี้เนี่ยมาจากเฮียเนี่ย
เออสวย สวย
อืม
เนี่ยเริ่มตอนได้ตังค์แล้วเว้ยโกศลเนี่ย
เอ้า
พอปลูกไม่เหมือนบ้านผม
ซิมแล้วแล้วไอ้เนี่ยตอนเราปลูกมันแล้วเราใช้วิธีอะไรปลูกยังไงครับเนี่ยไอ้
ตอน
พลูนะครับ
กิ่งตอน
อ๋อต้องตอนอ๋อตอนอย่างเดียวนะ
กิ่ง กิ่งตอนกิ่งชมพูเนี่ย
อ๋อเราตอนเอา
มีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็เอายอดไปปัก ตัดยอดเนี่ย
อ๋อ
ตัดยอดเนี่ยไปปัก
อ๋อตัดยอดเอายอดแก่ๆอย่างเงี้ยไปปักใช่ไหม
อ่าเนี่ยที่มีรากเนี่ย
อ๋อมันอ๋อมันมีราก
เอาไปปักแล้วแล้วก็บีน้ำก็ขึ้น
อ๋อ สองวิธีนะ ปักกับปักชำกับตอนกิ่ง วิธีการขยายพันธุ์ของพลูนะครับ อืม
ตอตอนนี้ปลูกกี่ต้นเนี่ย
นะ
ตอนกี่ต้น
สองต้น
อ๋ออ๋อกอหนึ่งปลูกสองต้นเลยนะ
จ้ะ
อ๋อกอหนึ่งปลูกสองต้นที่ผมนึกว่าปลูกต้นเดียวอ๋อกอหนึ่งปลูก
บางคน บางบางคนก็สามต้นนะบางคนเดี๋ยวนี้บาง บางคนก็ปลูก
อืม แล้วใช้ใช้หลักปูนให้มันให้เป็นที่เลื้อยมันใช่ไหม
อ๋อ
มีโกศลด้วยครับเนี่ยโกศล
เนี่ยต้นเนี้ยสวยนู่น ฝั่งนู้น
นี่ไงฝั่งนี้แดงกว่าต้นเดียวกัน
อืมมีโกศลด้วยโกศลนี่ก็ตอนขายได้
โอ้ยขายดีมาก
โกศล
อืมนี่แหละต้อง
ขายดีมากตอนนี้ขายดีมากโอ้โหไปแย่งกันเลย
ถามเขาเปล่าคือ
ครับ
เขาแย่งกันเนี่ยไปเวลาเอาไปขายเนี่ย
พันธุ์อะไร
มีเท่าไหร่ก็แย่งกันแป๊บเดียวหมดเลย
อืม
ขายดียิ่งกว่าพลูอีก
ไม่เหมือนบ้านผมปลูกเอาไว้ ให้ให้ตาย ยอดหมดเลย
มะพร้าวก็ยังเออตอนนี้ กำลังเพิ่งออกลูกเนาะมะพร้าว
ไม่ใช่มะพร้าวนี่ช่วงนี้ช่วงขัดคอ
อ๋อขาดคอเพิ่งจะตัดไปเนาะ
เนี่ยของเขานะใบ
เดี๋ยวไปถ่ายตรงเจ้าถ่ายมะพร้าวต้องถ่ายตรงข้างบ้านติดกับบ้านตรงนั้นดกทั้งต้นเลย
ขึ้นไปเนี้ย แถวเนี้ยร่วงหมดเลย
อืม
ของเขา ใบร่วง
ใครใบร่วง
ปลูกพันธุ์
อะไรก็สนนะ แล้วก็ดูที่เนี่ยแต่ละต้น
งาม
สวย
อืมงามได้ปุ๋ยไอ้นั่นเปล่าไอ้ที่ซิมใส่อะไรนะ
ก็นั่นแหละมันก็ได้
อ่ะ ก็กากละหุง
ซิมไอ้ไอ้ กากละหุงใส่ไปด้วยนะ
กากละหุงไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใส่ไอ้นี่ ไม่ต้องทำอะไรอ่ะก็งามเองรดน้ำอย่างเดียว
อืมอยู่กับน้ำนะ
เนี่ยนะ รดน้ำอย่างเดียวก็งาม
พลูไอ้ไอ้
ชอบดิน
โกศล
ชอบดิน
หมูลูกกี่สายพันธุ์โกศล
มีทั้งตั้งสามสิบกว่าสายพันธุ์ที่บ้านเนี่ย
อืม มันก็พลูนี่ดูแลรักษาไม่ไม่ไม่ยากนะซิมไม่ซิม
ไม่ยาก ไม่ยากรดน้ำบ่อยๆเขาก็ชอบรดน้ำ
อืมชอบน้ำต้องรดทุกวันน้ำ แล้วก็กากละหุงก็ใส่เดือนละครั้ง ครับ
เขาชอบใส่กากละหุ่ง
ครับ
เขาถ้าได้กากละหุ่งก็จะงาม
เนี่ยวิธีขยายพันธุ์เขาก็ใช้ตอนเอาจาก
เนี่ย
กิ่งนี่ไง
เออที่ถามซิมนะครับตอนมันแล้วก็การปักชำก็ทำได้
เขาเอากาบมะพร้าวห่อตรงที่มันแตกราก
ตรงที่มี ตรงช่วงข้อข้อมัน
ที่ขยาย
ไปซิมเดินกลับทางนี้ก็ได้
แล้ว
ไป
ไปที่เดินกลับไป
แต่วิวนี้ถ่ายถ่ายสวยนะ
สวยสวยสวย
นะถ่าย
ไปซิม เดินไป
เฮ้ยอีกับขาวเองมาทำไม เดี๋ยวมันก็เหม็น
สิบ เจ็ดสี่สาม
นี่สวยสวนพลูอายุมันอยู่ได้สักกี่ปีซิมไอ้พลูเนี่ย
โอ้พลูเนี่ยนะ ร่องร่องร่องแรกที่ปลูกเนี่ยจะบอกให้ร่องแรกที่ปลูกร่องนั้นนะ สิบกว่าปีแล้ว
โอ้โห
เป็น
แต่บางบางคนนะปลูกไม่กี่ปีก็ตายหมดแต่ร่องนั้นสิบกว่าปี
สิบกว่าปี
เป็นสิบปีนะซิมนะ
แล้ว อยู่ได้สิบกว่าปีปลูกได้ถ้าถ้า
อ๋อ
ถ้ารักษาดีๆอยู่ได้สิบกว่าปี
ดูแลดีๆ ไม่ปล่อย
อยู่เป็นสิบปีเลยนะ โอ้โห ครับ เก็บได้อาทิตย์ละครั้ง กิโลละห้าสิบบาท <laughs> ต้นหนึ่งได้เป็นโลไหมซิม
ต้นละสามโล
ต้นหนึ่งสามโล
ต้น
โอ้โห ต้นละสามโล
ถามที่ว่า
ปลูกกี่ต้นเนี่ยซิมทั้งหมดจำได้ไหมซิม
ล่อง จำได้ว่ากี่หลักได้ไหม
จำหลักได้ป่ะซิม
ร่องนึงก็ร้อยกว่าหลัก
ลองหนึ่งร้อยกว่าหลัก
โอ้ชอบต้นนี้มากเลย
อันนี้พระเอกประจำช่องเราครับ
ต้นไหน
เดี๋ยว
ต้นเล็กๆ
<laughs>
ใบมัน
เดี๋ยวเลิศครับ พระเอกประจำช่องน้าหมู
ก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ไงว่าจะทำเป็นแม่พันธุ์ไง
เห็น
ทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่
มีสองไร่ก็เป็นสวนมะพร้าวด้วยไง
ซิม อ๋อ ยี่สิบสองไร่
สวนมะพร้าวแล้วก็
ปลูกมะพร้าว ปลูกพลู ปลูก เอ่อ โกศล
มะม่วงรอบ
มะม่วง ตามคัน ก็เป็นการปลูกผสมผสานกันไปนะครับ ครับ ก็เป็น อีก ทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรนะครับ ในการปลูกพลู ก็ เลือกดูนะครับ ว่าเหมาะสมกับพื้นที่ของท่านไหม ถ้าเหมาะก็ น่าสนใจอยู่นะครับ พืช ชนิดนี้ก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะครับ ครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ น้าหมูก็เท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สองเดือน ตาสักสองเดือนใช่ไหมเดี๋ยวจะไปดูตอนแล้วก็ตัดไปเลี้ยงปลาที่ที่เรา ได้
อ่า
เนี่ยถ้าภูเยอะเกินนะไม่ได้เลย
อ่า อ่าซิมขอบคุณครับซิมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ